สำหรับมือใหม่นะครับ แกะคลอดใหม่เนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างนะ อย่างเช่นตัวนี้นี่ คลอดมาใหม่คลอดได้สองวันนะครับ เราต้องทำขั้นตอนอะไรบ้างนะสำหรับตัวลูกแล้วก็ทำอะไรบ้างสำหรับตัวแม่ นะ เอาตัวลูกก่อนก็แล้วกันนะสำหรับมือใหม่ ตัวลูกนะครับ อันดับแรกเลย ตอนใกล้คลอดอะนะ ถ้าเราเห็นสมมติเราเห็นเนาะ ถ้าเราไม่เห็นก็แล้วไปถ้าเราเห็นอย่าไปใกล้มันนะครับ อยู่ห่างไว้อยู่ในระดับห่างอยู่ในระดับสายตาไว้อยู่ใน สายตาเราเฉยแต่อย่าไปใกล้นะครับเขาจะเขิน นะ อาจจะไม่คลอดหรือบางทีคลอดอาจจะ ไม่ปกติก็ได้เราอยู่ห่างๆไว้ นะให้มันคลอดเอง ส่วนมากนะครับฟาร์มผมเนี่ยคลอดเองตลอดเลยนะครับ ไม่เคยช่วยเลยเราไม่เคยช่วยอะไรเลย นะทุกอย่างคลอดเองหมด นะถ้าเราเห็นใกล้คลอดเราก็อยู่ห่างๆไว้ นะพอคลอดมาปุ๊บอันดับแรกที่เขาจะทำเลยก็คือเขาจะ เลียลูกเขานะ เขาจะเลียลูกเขาเลย นะ เลียจน อ่ามันแห้งนะ แล้วก็ ลูกเขาก็จะลุก เราจะเพิ่งทำอะไรเราปล่อยไปก่อนนะ เดี๋ยวเขาก็จะมากินนมแม่นะ เราให้สังเกตดูว่าแม่มันให้กินนมไหม นะ บางตัวแม่ไม่ให้กินนมนะครับ แม่มันเดินหนีเลยไม่ให้กินนมมีบางตัวมีนะครับแต่น้อยส่วนมากแล้วนะแกะรักลูกครับ จะให้ลูกกินนม นะ ถ้าเราเดินไปใกล้เราดูสักสองสามชั่วโมงหรือแล้วแต่เราคอยมาดูอีกทีก็ได้ มาดูที่ว่าแกะมัน มันกินนมแม่ไหม นะ ถ้ามันกินนมแม่ แสดงว่า มันไปได้แล้วนะมันรอดแล้ว แต่บางทีก็กินนมแม่แต่มันแม่ไม่มีนมก็มีนะครับ วิธีก็คือ จับแม่มันไว้ นะ แล้วก็บีบนมดูเบาๆครับ มันจะมีน้ำนมออกมา ถ้ามีน้ำนมมานะ แสดงว่าแม่แกะนี่มีนมธรรมดามีนมปกติครับนมปกติ แล้วก็ให้ลูกกินนมโอเคนะ มันก็จะให้กินลูกกินนมตลอดไปเลย แต่ถ้ามันไม่ให้กินนม นมอาจจะอักเสบก็ได้ มันเจ็บนมนะครับ มันพอลูกดันปุ๊บมันก็จะ ดันหนีดันหนี ก็เดินตรงนี้บางทีบางตัวแบบนี้จะเดินหนีเดินหนีลูกด้วย เราต้องขังไว้ให้ ให้ลูกมันได้กินนมนะ แต่ถ้าบางตัวมันให้กินดีก็ปล่อยเลยครับ มันก็ธรรมชาติของมัน มันก็เลียสะอาดก็กินนม นะพอเราจับถ้าเราจับตัวลูก แล้วก็ ดูสะดือมันนะ สะดือมันยาวไปไหม สะดือมันมีแผลมีอะไรไหม ก็ส่วนมากพอใส่ยาฆ่าเชื้อยาม่วงอะไรเงี้ยนะครับ พ่นใส่แล้วก็ถ้ายาวไปก็ตัดให้พอประมาณนะเหลือประมาณสักนิ้วนึงแล้วแต่นะครับได้หมดละ แต่ยาวไปไม่ดีนะครับมันอาจจะติดเชื้อได้นะ ยาวไปอาจจะติดเชื้อ ไม่ติดเชื้อก็อาจจะเดินเหยียบตัวนู้นตัวนี้เหยียบนะครับก็ตัดให้มันพอประมาณ นะ ก็ลูกไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องฉีดยาอะไรทั้งนั้นปล่อยเลยแค่นั้นแหละครับสำหรับตัวแม่ก็มาดูอาการต่อไป แม่มันหนึ่ง นมออกไหมถ้านมออกแล้วก็โอเคนะเรื่องนมจบปัญหาไป สอง แผลไหม มีแผลมีเลือดไหลเต็มเลยแบบ ผิดปกตินะ อย่างนี้ต้องฉีดยาอักเสบนะครับนะฉีดยาอักเสบ แต่ถ้าแผลปกติไม่มีปัญหาแม่ก็แข็งแรงดี นะ ทุกอย่างปกติหมด ไม่ต้องให้อะไรก็ได้นะครับผมบางครั้งก็ไม่ได้ให้อะไร นะดูที่อาการของแม่มัน นะ ดูอาการของแม่มัน บางครั้งก็ให้ยาสตรีนะครับยาสตรี ให้มันกินยาสตรีเบลโลอะไรพวกเนี้ย ให้มันกินสัก ยี่สิบห้าซีซีประมาณนั้นนะครับให้มันกิน เพื่อให้มันกินสักสามวันนะครับ เพื่อช่วยให้ ขับน้ำขับปลานะ ก็ไม่ต้องฉีดอะไรก็ได้ดูที่อาการของแม่เป็นหลักนะครับ เพราะธรรมชาติมัน สอนธรรมชาติเองนะธรรมชาติเขาจะจะรักษาธรรมชาติเอง นะ ก็ ควรจะขังไว้สักวันสองวันนะครับ ถ้าขังไม่ได้ก็ปล่อยก็อย่าไปไกล อย่างฟาร์มผมนี่บางบางตัวแข็งแรงก็ ไปตามแม่เลยนะไม่ได้ขังไว้ บางตัวก็ขังไว้ดูที่ตัวแม่เป็นหลักนะครับว่าแม่แข็งแรงไหม นะ แต่ถ้าปัญหาคือถ้าแม่ ไม่มีน้ำนม หรือมันไม่ให้กินนมมันต้องมีสาเหตุ อาจจะ เขาเรียกว่า นมอาจจะอักเสบก็ได้นะลูกมันให้ใกล้ไม่ได้เลย นะ ลูกไม่ให้ใกล้เลย เราต้องมาตรวจดูบีบดูถ้าแข็งเป๊กเลยโอ้เอาแล้วนมอักเสบ นะอันนี้ต้องฉีดยาแก้อักเสบนะ รักษานมก่อนแล้วก็ เอาน้ำอุ่นมาลูบเบาๆครับ ลูบเบานิ่มๆบีบเบาๆนะ ลูบเบาๆเพื่อให้ แล้วก็บีบให้นมมันออกมานะครับอืม ให้นมมันออกต้องจับมัดไว้ด้วย แล้วแต่อาการดูตามอาการนั่นแล้วกันนะครับ ทำยังไม่มีน้ำนมออกก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันยังแข็งอยู่มันก็บีบเบาๆครับ นิ่มๆให้ นมที่มันแข็งเนี่ย ให้มันอ่อน อ่อนตัวแล้วน้ำนมก็จะออกมานะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็ฉีดยาอักเสบด้วยนะบางทีมันอักเสบ อันนี้ก็ วันนี้ก็ คุยกันประมาณนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ช่องผู้กองบอกมา